ตั้งแต่ตั้งวงดนตรีหลังเขาประยุกต์ จนพัฒนามาเป็นจุฬาทิพย์ เป็นแม่เพลงครับ แม่เพลงโคราชก็คือนครราชสีมา แม่เพลงที่มีเสียงกังวานสดใสมีพลัง มีฉายาว่าแม่เพลงบ้านไร่ หรือว่าอีสาวบ้านไร่ วันนี้เดินทางไกลครับจากจังหวัดนครราชสีมามาขึ้นเวทีเกียรติยศวันนี้ เพราะเขาเป็นศิษย์ของชายเมืองสิงห์หวังว่าท่านคงให้โอกาสต้อนรับ สาวน้อยที่สวยที่สุดในอดีตและปัจจุบันแม่เพลงบ้านไร่ เรไรณโคราช
พวงเจ้าเอ๋ยโอ้พวงพยอมแม่ไกวเปลกล่อมทนองไม่หนักนอนเปล ฟังแม่โอเร จะเอยาอ่อนนอนเสียเถิดคน เดียวแมวทมอนไม่กลัวหรือสุขสนเดียวมันกระจรบาน เข้าในเข้าไฟระวังระวังค่ะ อกเอ๋ยแม่ไม้ ผัวตายไปนมนานต้องเป็นเรือขึ้นคานช้ำอกอานปนปี ก่อนอยู่กับผัวเรื่องมองมัวไม่เคยมี ผัวของฉันเข้าใจดี หาไม่มีอีกแล้วแม้เรื่องการเป็นอยู่พี่เขารู้มีแววอานิจจาผัวแวมาล้างลา
หอมหวนชื่อจริงชื่อจริงนะครับไหนลองขึ้นประกวดเวทีวัดท่าทอง บรรยากาศไหนเด็กหญิงร้องให้ฟังที่น้ำตาเมียหลวง
คุณเห็นดีแล้วหรือคุณเจ้าขา ที่คุณพาเมียน้อยมา บูชาเหนือเมียและลูก คุณทำอย่างนี้ คิดหรือว่าคุณทำถูก คุณไม่รักเมียรักลูกสิ้นความพันผูกลูกน้อยตาดำดำ
โอ้โหเป็นไงครับเป็นยังไงครับนี่เด็กหญิงหอมหวน ประกวดมาตั้งแต่ยังเด็กๆจนในที่สุดจึงได้กลายมาเป็นนักร้องจริงๆ
ค่ะ ก็มาประกวดร้องเพลงครั้งสุดท้ายที่ปชส 7 ตอนนั้นคุณอาชไหนกลิ่นขาวเป็นโฆษก
อ๋อครับ ครับ เป็นโคโซก
ค่ะ แล้วก็มาเจอกับ คุณอาศักดิ์โกศล
ครับ
ซึ่งร่วมอยู่ในตรงนั้นด้วยท่านได้ยินเสียงก็เลยขอเลไลไปเป็นลูกบุญธรรมเพราะท่านกำลังจะตั้งวงค่ะ
ครับ
ตอนนั้นท่านเป็นนัก วิทยุมากกว่า
เป็นนักจัดรายการ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยพอไปอยู่กับคุณอาศักดิ์โกศลได้สักยังไม่ถึงปีคุณอาบอกเดี๋ยวเลี้ยงไม่รอดไปฝากเพื่อนไว้ดีกว่า <laughs> ก็เลยมาฝากพ่อชายเมืองสิงห์ค่ะ
เลยเอาไปฝากเพื่อน ก็เลยรอดจริงๆนี่ผมสงสัยอะพี่
รอดแล้ว
สงสัยว่าเป็นแม่เพลงโคราชเป็นแม่เพลงบ้านไร่แล้วร้องเพลงโคราชได้ไหม
จริงแล้วเลไลจากโคราชมาตั้งแต่11 ขวบก็เลยไม่ค่อยได้ฝึกไม่ค่อยได้หัด
โอ้ ครับ
แต่ในฐานะคนโคราช
คนโคราช
สายเลือดโคราช
ลูกหลานย่าโม
ก็พอได้บ้างนิดหน่อย ถ้าไม่ได้เลยเดี๋ยวจะเสียชื่อคนโคราช
เดี๋ยวเสียโคราช สักหน่อยครับพี่
มีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชอยู่ตรงนี้บ้างไหมคะ
มีแน่นอนคนโคราชยกมือหน่อย
มีไหมขอกำลังใจ
โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โคราชบ้านเองอะเนาะ
เอาเลยเหรอคะ
จับ กระโถนไหมพี่
ต้อง เพลงโคราชเขาต้องป้องหูเนาะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ต้องป้องหู
เอาสักหน่อยครับ
ไม่อย่างนั้นเสียงไม่ออก
เสียงมันไม่ก้อง
ใช่ค่ะ โอ้ ใช้ให้ด้วยอ่ะ
มีชัยด้วยเหรอ
ใช่
เอ้ยชัยหน่อยชัยหน่อย ชาย
พี่น้องทั้งมวลก็มาลายหูฉันเองก็ไม่คิดดอกนาญาติหน้าพี่น้องฉันเอ่ยมา นยาโม ถึงตัวเรไรก็ลูกโคราชหมู่ญาติญาติก็คงจะรู้ก่อนอื่นแม่หนูเรไรขอกราบไหว้คุณย่าโม คุณย่าโมท่านรู้ชัดเขาให้มาช่วยเรไรเชียวตลอดให้คนมาแลเหลียวเอาใจช่วยเรไรโช ช่วยเรไรโชขอให้ลูกสดชื่นมิใช่ว่าเรไรเมิน เรไร เฉยคุณย่าโม ยืนเป็นหลักไม่มาขับมาไล่ให้อุ้มชูหนูเรไรอย่ามาลบหรือมาลี ถึงตัวฉันจากโคราชมานานก็กลับไปเป็นลูกหลานคุณย่าโมอีกชื่อนักร้องว่าเรไร อย่าให้ตกอับเนอคุณย่าโม เนอ
โอ้โห โอ้โห